สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์พลพัฒน์เพ็ญจำหลัดสาขาบริหารธุรกิจ วิชาเอกการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน ในวันนี้มีหัวข้อที่เราสนใจและเป็นกระแสข่าวนะคะ เมื่อสัก 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เรื่องของคลองสุเอซนั้นสำคัญอย่างไรนะคะ ในวันที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ที่ผ่านมา จะมีข่าวข่าวหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือเรื่องของเรือขวางคลองนะคะ ทำไมเหตุการณ์นี้ถึงน่าสนใจและกระเทือนไปทั้งโลกนะคะ เหตุผลเพราะว่า มีเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่ประสบกับการที่เรือไปขวางคลองนะคะ ที่ไม่สามารถสัญจรไปมานะคะ เรือเหล่านี้มีความสำคัญอย่างไร เนื่องจากเป็นเส้นทางการผ่านของการขนส่งทางทะเลที่สำคัญที่สุดในโลก คลองที่เรารู้จักกันทั่วโลกนะคะ จะมีอยู่2คลองนะคะ ก็คือคลองปานามาและก็คลองสุเอซนะคะ แต่คลองสุเอซไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือในการขนส่งทางทะเลเท่านั้นนะคะ แต่คลองสุเอซยังเคยเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญทางการสงครามนะคะ ทั้งสงครามโลกครั้งที่1และสงครามโลกครั้งที่2 ในปัจจุบันนี้คลองสุเอซมีความสำคัญในด้านของเศรษฐกิจนะคะ เนื่องจากว่าเป็นเส้นทางนะคะ ที่ขนส่งสินค้าข้ามจากทวีปเอเชียมาทวีปยุโรป และกลับจากทวีปยุโรปไปทวีปเอเชีย ในเส้นทางนี้มีสินค้าอะไรบ้างนะคะที่สำคัญ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารนะคะ และก็จะเป็นในเรื่องของน้ำมันนะคะ ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือเรามีความวิตกกังวลกันว่าเรือที่ขวางคลองอยู่ประมาณ 1 สัปดาห์ และคาดการณ์กันว่าอาจจะเกิน 1 สัปดาห์นั้น ราคาน้ำมันนะคะจะเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ มีการศึกษาวิจัยข้อมูลภายใน 1 สัปดาห์นะคะ คาดการณ์กันว่าราคาน้ำมันจะพุ่งสูงขึ้นถึง 5% ค่ะ ความโชคดีของเมืองไทยนะคะ เนื่องจากว่าท่านนายกได้ออกมา เล่าให้เราฟังว่าตรงนี้ประเทศไทยเรามีการสำรองน้ำมันไว้ ดังนั้นถ้าไม่เกินนะคะ 20 วันนะคะ ที่สามารถกู้เรือนี้ได้เนี่ย ประเทศไทยอาจจะยังคงราคาน้ำมันได้อยู่นะคะ แต่ถ้าหลังจากนั้นไปแล้ว สิ่งที่น่าวิตกกังวลก็คือนอกจากราคาน้ำมันแล้วนะคะ ก็จะมีการขาดแคลนสินค้าในระยะยาว ค่ะดังนั้นเนี่ยคลองสุเอซนะคะ ทำไมถึงมีการขนส่งกันเยอะนะคะเพราะเนื่องจากอย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้วว่าเนื่องจากมีการเชื่อมระหว่างทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกับทะเลแดงคลองสุเอซตั้งอยู่ที่ไหนตั้งอยู่ที่ประเทศอียิปต์นะคะของทวีปแอฟริกานะคะความสำคัญก็คือว่าพอมันมีนะคะเรื่องของทางเชื่อมต่อนะคะระยะเวลาที่เราต้องอ้อมแหลมกู๊ดโฮปนะคะซึ่งอยู่สุดของทวีปแอฟริกาถ้าเรานึกถึงแผนที่โลกนะคะแอฟริกาจะเหมือนกับหัวแรด นะคะเขาใช้คำว่าหัวแรดเนาะนะคะการที่เราจะอ้อมลงไปถึงแหลมกู๊ดโฮปเนี่ยนะคะเป็นความยากลำบากนะคะในการเดินทางแล้วก็ใช้เวลานานมากนะคะ 24-25 วันแต่พอเรามีคลองเส้นนี้นะคะทำไมถึงสำคัญ เหลือเวลาเดินทางแค่ 13 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะแต่ 13 ชั่วโมงสำหรับการเดินทางนะคะของเรือเนี่ยเนื่องจากเรือเขาตัวโตนะคะแล้วก็เรามีเรื่องของข้อจำกัดนะคะในความเร็วของการเดินทางนะคะเนื่องจากว่าเรากังวลเรื่องของการกัดเซาะชายฝั่งของคลองนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมีการจำกัดความเร็วเอาไว้นะคะมีการจำกัดความกว้างความลึกแล้วก็ความยาวนะคะของตัวลำเรือนะคะดังนั้นเนี่ยถามว่าเรือ Ever Given ลำล่าสุดของ Evergreen เนี่ยถือว่าใหญ่มากเลยนะคะเพราะว่ามีการบรรทุกได้ถึง 220,000 ตันนะคะดังนั้นการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยช่วยทำให้เราเนี่ยนะคะสามารถที่จะลดนะคะการส่งมอบสินค้าที่ล่าช้านะคะกว่ากำหนดไป เรามาดูกันว่าเรือติดตื้นได้อย่างไรนะคะเรือลำนี้เนี่ยปัญหาก็คือว่าจากการสันนิษฐานนะคะก็จะมี2ประเด็นหลักๆอาจารย์ขออนุญาตใช้คำว่าสันนิษฐานนะคะเนื่องจากว่าระหว่างนี้เนี่ยอยู่ในเรื่องของการตามหาสอบสวนนะคะแล้วก็สืบสวนหาหลักฐานอยู่ว่าข้อเท็จจริงคืออะไรเพราะตอนนี้เรามีข่าวดีแล้วค่ะเรือลำนี้สามารถกู้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นความโชคดีก็คือว่าทีมกู้เรือนะคะสามารถกู้เรือในลักษณะของการที่เป็นเชิงเทคนิคนะคะแล้วเรามีข้อดีของธรรมชาติที่เข้ามาช่วยก็คือมีกระแสน้ำขึ้นค่ะนะคะในวันพระจันทร์เต็มดวงเมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมานะคะเราสามารถกู้เรือลำนี้ได้เรียบร้อยแล้วโดยใช้วิธีการนะคะหลักของธรรมชาติก็คือกระแสน้ำขึ้นประกอบกับการปล่อยน้ำออกจากเรือนะคะเพื่อให้เรือเนี่ยเบานะคะแล้วหัวเรือที่ติดตื้นอยู่เนี่ยนะคะมันก็เลยสามารถที่จะขยับได้โดยการใช้เรืออีก 14 ลำในการช่วยนะคะลากเขาออกมานะคะดังนั้นเนี่ย ทีมงานทำงานเร็วแบบนี้นะคะคำถามก็คือว่าแล้วเราจะประสบปัญหาเหล่านี้ในระยะยาวอย่างไรนะคะหรือเราจะแก้ปัญหากันอย่างไร ในเชิงของการจัดการโลจิสติกและโซ่อุปทานสำคัญที่สุดเลยค่ะเนื่องจากโซ่อุปทาน เราจะมีตัวเชื่อมนะคะ ระหว่างผู้ขายกับผู้ซื้อตรงกลางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นทางที่เราเรียกกันว่าต้นน้ำนะคะ หรือว่าเป็นปลายทางที่เรียกกันว่าปลายน้ำนะคะ สินค้ากว่าจะถึงมือผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศแถบยุโรป ซึ่งสภาพอากาศค่อนข้างจะไม่ได้เอื้ออำนวยกับเรื่องของสินค้าที่เป็นอาหารนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าเกษตรนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ อย่างเรื่องของการใช้น้ำมันนะคะ เราจะเห็นว่าน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยนะคะก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆที่เป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจโลกนะคะ ดังนั้นถ้าหากเส้นทางนี้ถูกปิดลงนะคะ น้ำมันก็อาจจะมีการขึ้นราคานะคะ และเราจะได้รับผลกระทบจากตรงส่วนนี้ด้วยนะคะ การจัดการโลจิสติกเราจำเป็นต้องอาศัยการขนส่งเป็นตัวเชื่อมนะคะจากผู้ผลิตนะคะ ดังนั้นถ้าเรานะคะใช้ระยะเวลานานขึ้นในการขนส่งสิ่งที่ตามมานะคะ ก็คือระยะเวลาที่เพิ่มขึ้น เมื่อมีระยะเวลาที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะกระทบต้นทุนของโลจิสติกทั้งโซ่อุปทานนะคะ ตั้งแต่ต้นน้ำจนกระทั่งถึงปลายน้ำนะคะ ดังนั้นถ้าการขนส่งหยุดชะงักนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีระยะเวลารอคอยสินค้าที่นานขึ้นนะคะ ต้นทุนของภาพรวมทั้งโซ่อุปทานก็จะสูงขึ้นนะคะ และข้อสำคัญก็คือในระยะยาวเราจะมีการขาดแคลนสินค้า ดังนั้นคลองสุเอซจึงมีความสำคัญกับการจัดการโลจิสติกและโซ่อุปทานของโลกเราค่ะ